เข้าสู่ช่วง Hot Issues กับอาจารย์มานพพงศพัฒน์ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับวันนี้อยากจะพูดเรื่อง สตาร์ทอัพที่เกี่ยวกับ Real Estate
Very hot issue เลยที่ไหนที่ไหนก็พูด
ฮะ
start up ทั้งนั้นเลยนะครับ
ฮะฮะ
ก็ถามว่า start up เป็นยังไงเกี่ยวข้องกับ real estate ยังไง อนาคตเป็นยังไงเนี่ยนะครับซึ่งน่าสนใจมากเลย
ครับ อ่าฮะ
ก็คือ เหมือนตัวอ่อนน่ะ
อืม
incubator จบมาปุ๊บ เอามาอยู่ที่นี่ มานั่งฝันมานั่งคิดอะไรต่างๆ เพื่อจะทำให้งานบางอย่างมันออกมา
อืม
ด้วยมันสมองตัวเองด้วย innovation ตัวเอง
อืมอืมอืม
เกิดขึ้นมานานแล้ว ญี่ปุ่นก็มีสุกุบะนะครับ พวกนี้เป็นตัวกระตุ้น เดี๋ยวนี้ซัมซุงก็ทำที่เกาหลี จุฬาลงกรณ์ก็ทำ มีบ่มเพาะ พอสตาร์ทอัพก็ทดลองคิดเอง
อืม
ให้ออกมาถึงตัว
ใช่ฮะ
business ก็ต้องมีกลุ่มคนหนึ่งจะเอาเงินมาใส่ให้พวกนี้ได้คิด โปรแกรมใหม่ๆไม่เกี่ยวกับแอปพลิเคชันทั้งนั้นเลยครับ
อืม
มันได้ผูกพันคำว่าสตาร์ทอัพอย่างนี้แม้กระทั่งเราสมคิดก็พยายามในเรื่อง digital economy ใช่ไหมครับ ในการเงินก็มี Financial Technology คือ FinTech นะพวกนี้มันจะต้องการแอปพลิเคชันใหม่ๆ
อืม
ทั้งสิ้นเลย
อืม
นี่เด็กรุ่นใหม่ก็เก่งมากครับ ทุกมหาวิทยาลัยที่เรียนคอมพิวเตอร์ เป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ทั้งนั้นเลย
ใช่ฮะ
นะครับทั่วโลกนะอินเดียเก่งที่สุดขณะนี้นะครับ
ครับ
มีคนเยอะมาก มันเข้ามาในประเทศไทย เป็นการกระตุ้นพวก SME ที่มีคนทำงานโดยคนเดียวหรือสองคน
อืม
นะครับ แล้วก็เป็น self employed โดยที่มี innovation ในตัวเอง มองเห็นการไกล
อืม
แล้วก็มี marketing ใหม่ นี่คือคุณสมบัติของคนพวกนี้
อืม
จะเห็นว่าการ start up เนี่ยนะครับไม่จำเป็นจะต้องเน้นที่ IT อย่างเดียว
อันนั้นเป็นแค่ตัวอย่างยกให้เห็นภาพชัดเจน
คนไทย แต่ทั่วโลกจะใช้ IT และสร้างแอปพลิเคชันนะครับ
อืม
อย่างเช่น รถแท็กซี่ Uber ที่ผมเล่าให้ฟังที่เป็นตัวอย่างที่ดีทุกคนนะแต่เมืองไทย
ฮะ
มันมีแตกลูกแตกลายครับออกไป
อืม
โดยเมืองไทยเนี่ยมีระบบอาหารดีมาก
ใช่ฮะ
จะมีการผลิตอาหารใหม่ๆ ป้อนเข้าสู่ตลาดโดยใช้ระบบ ดิจิตอลเว็บไซต์เห็นไหมครับ
อืมอืม
แล้วเว็บอันนี้เป็นเพียงสื่ออย่างเดียวในการขายนะครับ
อืมฮะ
คนไทยทำเยอะมาก
ครับ
เดี๋ยวนี้สั่งอาหารกันทางเว็บนะครับ
อืมฮึ
เค้กอย่างดีทางอะไรเนี่ยสั่งทางเว็บทั้งนั้นฮะถ้าเราผลิตอาหารดีๆสักอย่างหนึ่ง อย่างเดียวขายเว็บได้ นี่คนความสามารถของคนไทย
อืม
ซึ่งต่างกับเมืองนอก ซึ่งใช้ความคิด ที่จะทำแอปพลิเคชันใหม่ๆ เข้ามา ใน
ในระบบ
ระบบของเขา
ฮะ
ของเราเนี่ยผลิตด้วย เราเอาเข้าตัวนี้
ครับ
เพราะนั่นนี่คือลักษณะของคนไทยซึ่งมีอาหารเป็นฐาน
อืม
ทีนี้ถามว่าแล้ว real estate ล่ะ
อ่าใช่ฮะ
real estate ล่ะ start up ได้ไหม ถ้าจะเป็นการ start up ด้วยการก่อสร้างหรืออะไรเนี่ยมันค่อนข้างยาก มันต้องทำด้วยมือ ต้องสร้างแรงงานทำงานด้วยคนเดียวค่อนข้างยาก แต่ถ้าเกี่ยวกับสร้าง network ในเรื่อง Marketing นะครับ เดี๋ยวนี้ถ้าอ่านหนังสือพิมพ์อาทิตย์ที่แล้ว มีเด็กคนหนึ่งได้รับรางวัลจาก True นะสร้าง Start Up Application สำหรับการท่องเที่ยวครับ กับโรงแรมประเภท
อืม
backpack ในประเทศไทยครับ
อืม อืมอืมอืม
สร้างกับเพื่อนสองคนครับ
อ๋อ
แล้วก็ได้รางวัล เล็ก True จะมีคนมาลงอะไรลงทุนให้ แล้ว True เขาก็ซื้อแอปพลิเคชันนี้ไม่ใส่ มันก็เหมือน Agoda
อืม
มันก็เหมือน Airbnb
อืม
อันนี้เป็นวิธีหนึ่งที่จะลิงก์เข้ามาสู่ตลาดอสังหา
ครับ
ซึ่งผมว่าดีนะครับ อันนี้
ครับมันก็มีอีกอันหนึ่งฮะอย่างตอนนี้อู่ตะเภา
อืม
กำลังจะทำเป็น hangar ใหม่
อืม
มาเริ่มเทิมศูนย์ซ่อมให้มันใหญ่ ทีนี้จะทำตรงนี้เขาก็เลยเกิดอีกนิคมหนึ่งขึ้นมาเป็นนิคมอุตสาหกรรมการบินการซ่อมเครื่องบินนั่นแหละฮะ อยู่ใกล้ๆกัน
อืม
ก็คงจะลักษณะเดียวกันแต่เป็นสตาร์ทอัพอีกอย่างหนึ่งจะรุ่นใหญ่
ไอ้นั่นเป็น business ใหญ่แล้วครับ
นั่นมันรุ่นใหญ่ละ
Start up นี่คือ individuals นะครับ มันไม่ใช่บริษัทใหญ่ครับ
อืม
อันนั้นเป็น investment
อืมฮึ
Start up ลักษณะคือ 1 คนน้อย
อ๋อเอา definition
2 ครับ SME SME
ตัวนี้เป็นหลักอืม SME
ต้องเป็น self employed คนน้อยมี innovation ใช้ IT เป็นฐาน ทั่วโลกเป็นอย่างนี้
อ๋อ
คือ โดยโอกาสแล้วตรงนี้ครับเป็นโอกาสสำหรับประเทศไทยที่จะยกระดับประเทศนะครับเป็น digital nation แล้วก็ธุรกิจเราก็มีโอกาสด้วย
อือฮึ
ในธุรกิจเราก็มีสองสามธุรกิจหนึ่ง เพราะเรียก market differentiation ทำให้เกิดการแตกต่าง อันที่สองคือ start up ด้วยเครื่องมือใหม่ ๆ อย่างเงี้ย
อือฮึ
เดี๋ยวนี้มีเยอะเลยครับที่จุฬากำลังคิดระบบใช้ดิจิทัลเนี่ยเข้ามาช่วยใน real estate ผ่านกระบวนการ
อืม
marketing
อ
ก็ถือโอืกาสอันนี้สนับสนุนให้ทุกมหาลัยมี
ม
R&D รัฐบาลบังคับนะครับ ต้องมี R&D อย่างน้อย
ครับ
3%ของทุกแห่งเลย รวมทั้งเอกชนด้วยนะครับ เป็นตัวกระตุ้น
อืม
knowledge ความรู้ในด้าน IT เข้าไปสู่ธุรกิจที่ท่านคิดว่าเกิดใหม่ ๆ ขึ้นได้
อืม
เป็นโอกาสที่ดีมากครับ
ครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
พบกับช่วงต่อไปของ The Ultimate Property Insight ครับ